ขอ อยากจะถามอีกนิดนึงนะ คือ อยากจะให้ท่านอาจารย์ ช่วยตอบให้นั้นว่าที่หนูพูดตอนนี้ต่อไปนี่ สรุปคำสรุปของหนูนี่ถูกหรือเปล่าคือ ให้เรา ไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยใช้สติปัญญา แล้ว โดยการ สังเกตตัวเองอยู่สม่ำเสมอใช่หรือเปล่า
ก็บอกอย่างนั้น ให้ศึกษาด้วยการสังเกต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแก่จิตใจในจิตใจเป็นไปในจิตใจสังเกต ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นทุกข์ถ้าไม่เป็นอย่างนี้จึงจะไม่เป็นทุกข์ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นทุกข์ทุกทีถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ แล้วก็เลือกเอาฝ่ายที่ไม่เป็นทุกข์ มันรู้จักเข็ดหลาบ มันเดินหกล้มเนี่ย มันก็รู้จักระวังไม่ให้หกล้ม เดินตกล่องมันก็รู้จักระวังไม่ให้ตกล่อง มันก็ค่อยสอนให้ทุกที
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก
ธรรมะให้เปล่า ไม่ต้องขอบพระคุณ